Just like the day that I the day I thought forever, but that will last forever.
ไปพี่จำไว้ตัวหนูจะสวยจนพี่ต้องกลับใจ
คอยรักพี่จริงถ้าหนูทำได้ถ้าหนูนั้นต้องการหนูไม่ต้องอายแค่ทำให้พี่ยิ้มพี่ก็ละลายอยากเป็นสถานะกับพี่ก็ได้ไม่ต้องน่ารักอะไร
เธอคือคนที่ฉันตามหา มาแสนนานและเป็นคนที่ฉันใฝ่ฝันในหัวใจ แม้ชีวิตของฉันตอนนี้จะเป็นเช่นไร อยากให้รับรู้ไว้ โอ้ อยากบอกว่ารัก
ขึ้นเหนือไปดูหิ่งห้อยลานนาถ่ายรูปคู่ต้นไม้ต้นใหญ่ นี่มันช่างเพลินใจเธอสวยกว่า
บ้านนั้น
เธอเป็นแบบนี้ เธอคือวัน ที่ฉันมี
ให้ประส่งนะ
ใช่ไหม ใช่ไหมว่าเป็นวิดีโอ มันเป็นวิดีโออยู่อันนี้ได้สองอันอะ ทำไมแขนใหญ่อะ
จะห่วงจะแซวพอแล้วไม่อยากจะฟัง
อยากอยู่ลำพังใจตั้งจะไม่วุ่นเลย
ห่วงพี่จริงๆพี่ซึ้งใจแล้วอกเอ๋ย
จะไม่วุ่นเลยจะไม่วุ่นเลยเธอใจสั่งร้อย